ในช่วงเย็นๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยลาน มันอากาศดีนะ คืออากาศมันเย็นนะ แล้วก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ขึ้นมาเขาก็ มีตั้ง นะครับ ประตูแล้วก็เก็บตังค์เพื่อบำรุงที่นี่นะครับ คนก็มาเยอะนะ เยอะจริงนะพี่น้องดูสิครับ เห็นไหมครับ คือตั้งแต่ เริ่มสันเขื่อนนะ อ่างเก็บน้ำด้านโน้นนะครับ แล้วก็สุดเลยนะ สุดด้านโน้นเห็นไหม โคตรเยอะจริงๆครับแล้วตอนเย็นคนก็มาปั่นจักรยานมาแคมป์ มานั่งกินชิลๆเนาะ ดีมาก ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ครับผมก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยว กับเขาด้วยเหมือนกัน นะขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวครับ เย็นสบายชิลมากนะครับเขามานั่งเห็นไหมครับ จิบเบียร์ ทำของกินกัน
จากกันแสนไกล เหลือเพียงความทรงจำ ภาพในคืนวันเลือนลาง
เดี๋ยวมึงลงเลย อย่าดูเยอะเดี๋ยวมันไม่สวย ยิ่งดูยิ่งไม่สวย ลงเลยกดเลย ไม่ใช่ลงไม่ถึงบัญชีลบนะมึง
คนเพียบ